สวัสดีค่ะ วันนี้สุกัญญาก็จะได้เวลาอบครัวซองแล้วนะคะ สุกัญญาก็จะตั้งเตาไมโครเตาอบไว้ที่สองร้อยนะคะ แต่พอได้เวลาเราอบเราก็จะลดไฟลงเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ดูสีเอานะคะ แต่ก่อนเราจะอบเราก็จะต้องมาทาไข่เห็นไหมคะ ครัวซองใส่ยีสต์บลูเบอรี่ของสุกัญญา ใส่แล้วเราก็จะต้องทาไข่ก่อนนะคะ <laughs> อยากเฮ็ดอยากกินจ้า สุกัญญาค่ะเนาะ Happy Valentine ครัวซองทำไม่ยากนะคะ แต่ใช้เวลานานค่ะ แต่ทำเองค่ะมันอร่อยนะคะเพื่อนๆ อร่อยกว่าไปซื้อเขากิน ของเขาทำที่นี่เขาจะไม่ค่อยทำเหมือนน่ะ เหมือนฝรั่งเศส คนอิตาลีเขาจะไม่ค่อยชอบใส่เนยสด เขาจะใส่อะไรเหมือนกับเอ่อสุกัญญาก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ากินแล้วมันไม่ใช่เนย แต่สุกัญญาชอบเนย สุกัญญาก็เลยทำเองค่ะ ทาไข่เยอะๆเลย เป็นยังไงนะอ่ามันร้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอบกันค่ะ ทำอาหารไว้ให้คุณสามี วันนี้คุณสามี ที่แรกก็บอกจะไปโรงเรียนกับสุกัญญานะคะ แล้วก็จะไปเดินเล่น สรุปแล้วมีธุระเลยไม่ได้ไป สุกัญญาก็เลยไปคนเดียวค่ะไม่หมดนะคะ มันร้องแล้วเดี๋ยวเราทาไข่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปอบกันค่ะ น่ากินไหมคะ?